หัวข้อต่อมานะครับ การหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา หรือ หกสิบ องศาครับ ตารางนี้นะครับ เราทุกคนต้องทำความเข้าใจนะครับว่าตารางนี้มีตัวเลขอย่างไรบ้าง เราสังเกตว่าจะมีมุมทั้งหมด สาม มุมครับ คือมุม สามสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ หกสิบ องศาครับ เจาะลึกที่มุม สามสิบ องศาครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ที่ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว หนึ่ง อีกด้านหนึ่งยาวรูทสาม ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สอง ครับ ขณะที่มุม สี่สิบห้า องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านประกอบมุมฉากยาว หนึ่ง และ หนึ่ง มีความยาวเท่ากันครับ และด้านตรงข้ามมุมฉากยาวรูทสองครับ ในขณะที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ถ้าเป็นมุม หกสิบ องศา ด้านประกอบมุมฉากยาวรูทสามและ หนึ่ง ครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สอง ครับ เมื่อเราได้ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปแล้ว เรายังคงใช้เรื่องเดิมครับ คือ ไซน์คือข้ามฉาก cos คือชิดฉาก tan คือข้ามชิดครับ cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ sec เป็นส่วนกลับของ cos และ cot เป็นส่วนกลับของ tan ครับ ลองทำความเข้าใจกับตารางนี้นะครับ